ข้อดีอย่างที่ผมใช้มือถือไม้มาอย่างเทียบกับปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป คือปุ๋ยมือถือไม้นี่มันก็จะเขียวนานเขียวทนกว่า แล้วก็อย่างถ้าเราใช้ติดต่อกันในระยะเวลา สองสาม ปีนี่ผมว่าผลระยะยาวคือระบบรากอ่ะมันน่าจะแข็งแรง ต้นไม้มันก็จะสมบูรณ์ พอสมบูรณ์ปุ๊บมันก็ ผลผลิตที่เราได้มันก็น่าจะ เต็มเต็มที่ครับเต็มร้อย บวกกับเคมีผมก็ว่าใบมันเขียวทน คือเปลือกมันก็ใบมันใบ อย่างสมมติลำไยมันจะใกล้เก็บ ถ้าต้นไหนสภาพ ต้นมันไม่ดีใบมันก็จะใบมันจะพับอย่างเงี้ยใบมันจะหงายใบใบมันหงายปุ๊บตอนนี้มันก็จะไม่รับอาหารละมันก็จะต้นมันก็จะน็อกไปเรื่อยน็อกไปเรื่อยแต่ถ้าเราเราใช้เปลือกให้มันหนาใบเขียว ลูกมันก็จะใบมันก็จะไม่ล้มเปลือกมันก็จะหนาอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วมันก็จะไม่มีแตกถ้าเราใช้มือถือไม้นี่เปลือกมันก็จะหนากว่าอยู่แล้วแหละเพราะเหมือนมันก็สร้างเปลือกในตัวผมก็จะใช้คู่มาตลอดถ้าต้นไม้สภาพต้นไม้มันสมบูรณ์อะ โรคอะไรก็แล้วแต่มันก็ ไม่ค่อยมี